ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดช่องที่เรานำเสนอเรื่องราวที่โลกยานยนต์กระแสหลัก ยังไม่พูดถึงนั่นคือยานยนต์ที่อยู่ระหว่างอดีต และอนาคต และวันนี้เรามีหนึ่งในรถยนต์ที่กลับมาอย่างไม่คาดคิดมากที่สุดในรอบหลายปีชื่อนี้ปลุกความทรงจำโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่อย่างแท้จริง และมันกำลังกลับมาอย่างเงียบๆแต่จงใจนี่คือการกลับมา ที่เราคอยมานานของ Datsun 510 Bluebird ปี 2026 และสิ่งที่คุณกำลังมองหรือได้ยินอยู่นี้ ไม่ใช่แค่การ reboot แต่มันคือการสร้างสรรค์ใหม่หนึ่งในรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัด นี่เป็นที่รักที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์กลับมาแล้ว แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับความทะเยอทะยานแบบไฟฟ้าวิศวกรรมสมัยใหม่ และจิตวิญญาณแบบย้อนยุคที่ไม่มีวันตายสำหรับผู้ที่รู้จักรถยนต์เป็นอย่างดีชื่อ 510 มีความหมายอย่างยิ่งย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค 60 และต้นยุค 70 Datsun 510 รุ่นดั้งเดิมคือคำตอบของญี่ปุ่นสำหรับ BMW ปี 2002 มันมีน้ำหนักเบาขับเคลื่อนล้อหลังการควบคุม ที่ยอดเยี่ยมและกลายเป็นตำนานใน SCCA และสนามแข่งแรลลี่มันไม่ได้แค่ทำให้ Datsun เป็นที่รู้จักเท่านั้นแต่ยังช่วยหล่อหลอมคนรุ่นใหม่ ที่รักรถยนต์ นี่ก็ด้วยเร็วๆนี้ในปี 2026 นิสสัน บริษัทแม่ของ Datsun ได้เปิดตัวแบรนด์ Bluebird อีกครั้งอย่างเงียบๆ ในฐานะแบรนด์ย่อยที่จำกัดโดยฟื้นคืนชีพ 510 ภายใต้ตรา Datsun แต่นี่ไม่ใช่รถยนต์กระแสหลักนี่คือโครงการที่เกิดจากความหลงใหลรถเก๋งที่มีปริมาณการผลิตต่ำแรงบันดาลใจจากมรดก และเน้นสมรรถนะที่อยู่ที่นี่เพื่อเตือนโลกว่าการขับขี่ยังคงสนุกได้แม้ในยุคของการใช้พลังงานไฟฟ้ามาพูดถึงการออกแบบกัน เธอ Datsun 510 Bluebird ปี 2026 ไม่ได้เรียกร้องความสนใจแต่ทุกเส้นสายล้วนมีจุดมุ่งหมายสะท้อนถึงรูปทรงเหลี่ยมของรัฐ รุ่นดั้งเดิมแต่โฉบเฉี่ยวและเฉียบคมยิ่งขึ้นด้านหน้าดูสะอาดตาด้วยไฟหน้าเลดเพรียวบางที่สะท้อนรูปลักษณ์แบบโคมไฟสีดวงของรุ่นดั้งเดิมจับคู่กับกระจังหน้าเพรียวบางพร้อมตราสัญลักษณ์ Datsun ลอยอยู่ตรงกลางฝากระโปรงแบนราบเส้นสายเฉียบคมและลิฟต์ด้านหน้าเพิ่มความสปอร์ตแต่ไม่ว่าหวังเมื่อมองไปด้านข้างคุณจะเห็นสัดส่วนที่บ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตซีดานคลาสสิก overhang สั้นฝากระโปรงยาวและท่าทางที่เอนไปทางด้านหลังเล็กน้อยเส้นสายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทอดยาวจากบังโคลนหน้าไปจนถึงท้ายรถเช่นเดียวกับ 510 รัก รุ่นดั้งเดิมล้อมีให้เลือกตั้งแต่ล้ออัลลอยสไตล์เรโทรขนาด 17 นิ้ว ไปจนถึงล้อฟอร์สสมรรถนะสูงขนาด 19 นิ้ว ในรุ่นโมสเปคสูงกระจกมองข้างไร้กรอบมือจับประตูแบบเรียบและกระจกหลังไร้เสาเพิ่มความทันสมัย แต่ยังคงความคลาสสิกแบบวินเทจไว้ได้อย่างลงตัว ส่วนด้านท้ายนี่คือจุดที่น่าหลงใหลไฟท้ายบางเฉียบ ในแนวนอนโค้งรับกับมุมรถ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากดีไซน์ดั้งเดิมของรถ Bluebird อย่างชัดเจนตราสัญลักษณ์ Datsun สะกด เป็นตัวอักษรโครเมียมตัวหนาพาดผ่านฝากระโปรงท้ายรถส่วนกันชนมีดิฟฟิวเซอร์สีดำ พร้อมท่อไอเสียคู่แบบเรียบๆในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ใช่คุณได้ยินถูกแล้ว ยังมีออปชั่นเครื่องยนต์เบนซินอีก รายละเอียดเพิ่มเติมรอสักครู่ก้าวเข้ามาภายในความคิดถึงยังคงดำเนินต่อไปเพียงแต่ตอนนี้เป็นดิจิทัล ห้องโดยสารผสมผสานการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากอนาล็อกเข้ากับ ฮับเทคโนโลยีที่มุ่งเน้นอนาคตพวงมาลัยแบบฐานแบน พร้อมซี่ล้อโลหะ และตราสัญลักษณ์ Datsun ให้ความรู้สึกเท่แบบย้อนยุคขณะที่แผงหน้าปัดดิจิทัล ขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.8 นิ้ว ช่วยให้คุณหวนคืนสู่ปัจจุบันอินเทอร์เฟซผู้ใช้